แล้ว เอ๊ะปกติ Facebook มันจะขึ้น
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เล่นคือถ้าไม่เล่นไม่ขึ้นอยู่แล้วพี่
อ๋อค่ะพี่
เนี่ยผมโทรหาพี่เปิ้ลเมื่อเช้าว่าผมเข้าไปดูเหมือนอย่างเนี้ยสมกทู แล้วผมก็เข้าไปดู พอผมเข้าไปดูตอนที่พี่ไลฟ์สดอะไรเนี่ย
อ๋อค่ะ
พอไลฟ์สดเสร็จมันรู้สึกว่ามันจะมีเบอร์โทรพี่อยู่
ค่ะพี่ อย่างนี้นะหนูนะบางทีนะถ้าลูกค้าเนี่ย แค่ว่าจะจัดไฟแนนซ์นะพี่เขาก็ยังจะตัดสินใจยากหนูพูดเลย
ไม่แต่ว่า
แต่เวลาซื้อสด
ผมส่วนหนึ่งก็คือมันเหมือนกับว่า
ค่อนข้าง
ผมอิงตรงพี่ด้วย ผมเป็นคนพูดไม่เก่งหรอกแต่ว่ามันเหมือนกับว่า
อืม <laughs> หนูเองเลย
พี่แบบเหมือนกับพูดตรงๆไงผมเป็นคนที่ว่า เหมือนกับว่านั่นแหละส่วนหนึ่งนะพี่นะคือ
อืม
เพราะผมก็จริงๆมันเหมือนกับว่าจริงๆถามว่าผมก็มีงบประมาณเนี้ย นั้นเมื่อวานก็ยังต้อง กลับไปถึงก็ต้องให้ พักพวกโอนมาก่อนอ่ะ
อื
เพราะว่ามาก็บอกพี่เปิ้ลตรงๆก็เอามา300,000จริงๆ
ม ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเอามาเผื่อแล้วนะเพราะว่ากะว่าตอนดูจากไลฟ์สดของที่อื่นอ่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าจบ279 289 299
อืม
ผมก็เข้าใจว่าไม่เป็นไรถ้ายังไงก็ ของแม่บ้านมีอยู่ประมาณสัก10,000
อืม
กว่าบาทก็คือค่าใช้จ่ายพอ
อืม
ไอ้ค่ารถเราพออยู่แล้วคิดอย่างนั้น
อืม
อืม
แต่มันก็ไม่เป็นเหมือนที่เราคิดเนาะเรามาไกลด้วย
ใช่พี่
ไม่เป็นไรก็ยังดีพี่
ก็เมื่อวานก็ผมพูดกับพี่ตรงๆมาสองพูดหลังจากที่ว่าผมจบกับพี่ไปแล้วใช่ไหม มันมีเต็นท์ที่บ้านอ่ะเต็นท์ที่บ้านเขาไม่รู้ว่าผมจะหารถอยู่ เขาก็ส่งให้ผมไม่ใช่ส่งโทษทีเขาก็โทรมาหาผมเลย
อืม
เขาก็บอกว่ามีตัวก่อนตัวเนี้ยก่อนตัวนี้
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่า200,000 280,000จบเลย
อืม
ก็คือภาษาบ้านผมก็คือคำว่าจบก็คือ ไม่ต้องอะไรแล้วก็คือถ้าสมมติคุณตั้งใจขายคนทางตัก
ใช่ใช่ ใช่
คนเขาเรียกว่าทางต่างจังหวัดอะพี่
ค่ะ
280,000ก็คือ280,000
ใช่
แต่มันเป็นตัวก่อนหน้านี้อะพี่ตัว2011 2012ที่ว่า สั้นๆอ่ะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
ตัวรุ่นใน
เอาหน้าก่อนจะเป็นโฉมแบบเนี้ย
อ่า ค่ะค่ะ
ไอ้รุ่นไฟ
อ่าอ่า
ไฟก้อนอ่ะ
อ่าค่ะ
นั่นแหละเมื่อวานเขาโทรมาหาผมก็บอกว่าไม่แค่80,000
ค่ะ
ก็บอกไม่80,000คือถ้าพี่มาเอา280,000จบเลย ถึงผมบอกก็เอาพอดีว่าผมก็แบบเกรงใจเขานะก็อุตส่าห์ติดต่อมา ผมก็เลยบอกว่าพอดีทางนี้ลูกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
ลูกจัดการไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ก็ยังดีพี่
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็บางทีก็อยากให้คนที่แบบดูรถมือสองแล้วกลัวน่ะพี่เอาง่ายๆหนึ่งคือเราต้อง
ครับ
มันเป็นอะไรมันเป็นเซนส์เหมือนกันนะ
นั่นแหละผมก็คือ มันใช่ใช่
เวลาเราซื้อรถนี่เราต้องดูว่าแบบ
คือนั้นก็เหมือนที่ผมบอกแหละผมก็พอพี่เปิ้ล present ให้ฟัง
ใช่
ด้วยความที่ว่าความน่าจะเป็นนะหรือว่าความคิดของเราที่ว่า
ใช่
เราคิดว่าเออหมายว่าพี่ก็คือ present ตรงๆไง
ค่ะ
ตรงๆแบบว่าเออบอกตรงๆบอกข้อมูลตรงๆ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เออวิธีการดูอะไรเนี่ยนะผมก็
ค่ะ
ถามว่าในไลฟ์ผมก็ดูมาบ้างแล้วแหละศึกษามาบ้างแล้วพี่แต่มันเหมือนกับพี่ก็คือพี่เป็นคนพูดตรงๆ
<laughs> ค่ะ
อ่าผมก็คิดว่าผมประทับใจตรงนี้แล้วอย่างหนึ่งใน sense ก็เหมือนกับว่า
อืม
ผมเข้าใจอะไรในราคานี้อ่ะคือมันก็เลือกได้ไม่มากหรอก
อืม ค่ะ
นะคือจริงๆมันก็เลือกได้ไม่มากแต่ว่า ผมก็พยายามว่าเออเอา sense ของผมเนี่ยที่สัมผัสอะมันเหมือนกับว่า
<laughs>
นะคือผมคิดว่าตรงนี้อะคือ มันก็เลยมั่นใจไง
อืม
ส่วนที่ว่า จะถูกจะผิดก็ไป
อืม
ดูเอา
อืม
แต่ว่าผมก็การันตีได้เลยว่าถ้าสมมติว่าต่อไปผมคิดจะเปลี่ยนรถคันต่อไปอะผมก็ต้องนึกถึงที่นี่
อืมขอบคุณมากมากเลย
ไม่ผมนี่ผมพูดตรงๆ เพราะว่า
<laughs> คิดถึงหนูนะ
ไม่จริงๆจริงๆพี่มันก็คือเนี่ยผมก็ add ไลน์ไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะขอบคุณมากมากเลย
เพราะว่าจริงๆก็เหมือนกันยังคุยกับแม่บ้านเลยว่า สัก3-4 ปีก็คือผมลูกเรียนลาดกระบังสองคนไง อีกคนนึงก็คือปีสองก็คือถ้าลูกจบหมดนะผมก็สามารถที่
ค่ะ
จะ
อืม
up ตัวเองได้อัพเกรดได้แล้วไงพี่มึงไม่ต้อง
อืม
อาจจะเป็นอันติสอาจจะเป็น
อืม
ฟอร์จูเนอร์มือสองก็ผมคิดว่าผมไม่ต้องดูแล้วเพราะปัจจุบันก็ส่งลูกเดือนละ20,000นะพี่
อืม อืม อืมค่ะ
ก็เดือนละ 20,000ก็
เก่งมากเลยเนี่ย
เดือนละ 20,000เราก็มาผ่อนรถฟอร์จูเนอร์ยังผ่อนได้เลยถ้าพูดตรง
ใช่แต่ลูกพี่เรียนเก่งหมดเลยอะสองคนนั่น
ๆอืม
โอเค ก็ขอบคุณมากๆพี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากๆเลยโอ้ยเดี๋ยวก็เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆ
ไม่เป็นไรพี่มัน
<laughs> เอาอย่างหนูไปค่ะขอบคุณมากๆเลย
ครับครับ
อืม